จะเข้าห้องน้ำเหรอ
อืม
ฮะ
อ่า
เอาเข้าแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
อ่า วางปาก ไม่เข้า
เอาไปเลย
ไม่เข้า
เอา จะเข้าก็มาเข้าเลย
ไม่เข้า
เข้าเปล่า
ไม่เข้าแล้ว เออร่างปาก ร่างปาก
ดูแม่อยู่ไหน แม่อยู่ในห้องเปล่าเนี่ย โอ้ยแม่นอนอยู่นี่ว้า พอดีถ่าย TikTok <laughs> แม่ดูอยู่ <laughs> แม่แอบดูอ่ะ <laughs> พ่อเข้าห้องน้ำ สวัสดีค่ะทักทายค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ พ่อเข้าห้องน้ำนะคะ อุ๊ยมืดเปิดไฟก่อน อุ๊ย พัดลมบังพ่อ นี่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  พ่อบ้วนปาก นี่ พ่อยังไม่มา รอพ่ออยู่ตรงนี้ เป็นห้อง พ่อยังไม่ออกมา พ่อยังไม่ออกมาเลย โอ๊ย พ่อยังไม่ออกมานะคะ พ่อเข้าห้องน้ำอยู่นะคะ